ยายไปก่อนนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายหน่อย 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 เอา ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อเฟรนช์ฟรายมาทำกินนะคะทุกคน ไปซื้ออยู่ในตัวเมืองก่อน ไปเจอกันที่นู่นเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาไปกินไอติม
มันเป็นคอนเทนต์ว่ะ มันเป็นคอนเทนต์ว่ะ
ที่ <laughs> อร่อยมากร้านนี้
กินนี่ก่อนได้ไหม
หนึ่งสอง ไอติมข้างถนน
เนี่ยผมเป็นคนอย่างเงี้ย
ว่าขอด้วย เชียร์เชียร์
เอาทุกอันเลยได้ไหม
เอาดิ
เอาอย่างละก้อนนะ
กินได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่น่ารอด
ระดับอาร์มีไม่รอดด้วยเหรอ
ลิ้นจระเข้กินอะไรก็ได้
เราจะไม่ให้พวกนั้นรู้นะ <laughs> ตอนนี้ มีเท่าไหร่บ้างคะ
มียี่สิบยี่ห้าสามสิบ
อยากกินแบบทุก รสเลยเป็นก้อนเป็นก้อนทุกรสเลยมีไหมคะ
มันหมดแล้วอ่ะดิ
อ้าวนี่อะไร
มันเหลือ
เหลือตัวไหนบ้างคะ
กาแฟโกโก้มะนาวสตรอเบอรี่ ชาเขียว
ก็เอาเท่านี้แหละค่ะ
อ๋อเอาตามที่มีใช่ไหม
อย่างละก้อนเป็นรวมกันในถ้วยหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งจะเป็น ฉันจะกินอะไรดีอ่ะ อันนี้คนกิน
ใส่เครื่องไหม
ใส่เครื่องไหม
ใส่เนาะ
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
เออ <laughs> โกโก้ชิปเหรอ
พี่กินท่อนเดียวก็พอละมั้ง เดี๋ยวกินไม่หมดอีก
โอ้ยถ้าเรื่องขนมนะผมหมดอยู่แล้วเอา
เนี่ย
ถ้ากะทิเป็นกะทิเป็น signature เลยนะต้องหมด
เฮ้ย
ใช่ค่ะที่อร่อยที่สุดชอบหมดชอบไม่มีเหลือให้กินอ่ะ
ไม่หรอกคนแก่เขากินเยอะเลย
เปิดแต่เช้าแล้วฮะ
ประมาณสักสองโมงครับ
พี่จะมาเปิดตลอดเลยไหมคะทีเนี้ย
มาทุกวันครับ
ถังแรกนี่กาแฟเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่มันเขียนว่าโกโก้นะ
ผมไม่ได้ติดป้ายใหม่จริงมันป้ายอยู่ข้างบนอยู่
อ๋อ อันนี้อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นโกโก้ครับ
อีกอีกถ้วยหนึ่งเอากาแฟแล้วก็โก
อันนี้หมดแล้ว
หมดเลย ไม่ได้กิน
นี่มะนาวกับสตรอเบอรี่นี่อร่อย
<laughs> ชอบเข้ากันแต่ละอัน
อันนี้อยากกินก็หมดอ่ะ
ก็กินด้วยกันกับเขาไง
<laughs> นี่
อันหนูจะกินแยกด้วยอยากกินเป็นพิเศษเยอะเป็นพิเศษ
อะไรนะ กะกะทิสดเปิดออกมา กาแฟ
นี่
เลยมัน
นี่ไงผม
กาแฟอยู่นู่น
ผมให้พิเศษด้วย
เขาบอกว่าผมกินไม่หมดอ่ะ
โอ
<laughs>
โกโก้หมดแล้วเหลือกาแฟ จะกินกาแฟกับอะไรดีอ่ะ
เอาไม่กินมะนาวกับสตรอเบอรี่หรอ
ไม่กินค่ะ
ไม่ชอบ
ใช่
ปัญหาคือจะถือยังไงก่อน
ชอบรสประมาณนุ่มๆนี่ไงพี่ไงพี่ก็ถือสองมือ
แนะนำสตรอเบอรี่ให้ก็ไม่เอา
เนี่ย
หนูยังไม่ชอบเปรี้ยวๆอ่ะ
อ๋อไม่ชอบเปรี้ยวมันไม่ได้เปรี้ยวนะ
มันหวานใช่ไหมคะ
แต่ชิมของเขาดูก่อนก็ได้ เขาจะให้ชิมเปล่า
ชิมของเขาดูก่อนให้ชิมมาเลยให้ชิม <laughs> ให้ชิมเปล่า
อ้อเครียดเลย
ปิดฝาไหม
ปิดไหมล่ะ
ปิดก็ได้ค่ะ คือขายดีมากกะทิสดก็หมดโกโก้ก็หมด ขนาดพี่บอกว่ายัดมาเต็มแล้วแต่ว่าก็ยังคงหมดอยู่นะคะ จ่ายก่อนนะจ๊ะ โอ้มีฝามีฝานะคะ
แม่รอก่อนนะครับฮะ
ขอช้อนมาชิมก่อนรอก่อน
จะเปิดเหรอมันปิดยากนะเดี๋ยวให้ชิมตัวนี้ดีกว่า
เนี่ย
ไปเปิดที่ห้องเลย
เฮ้ยเปิดห้องเลยวะ
ใช่
เออที่ห้อง
เฮ้ยเฮ้ยเปิดห้องเลยเหรอ
กลับไปเปิดที่ห้องเลย มันจะเปิดห้องกลับไปเปิดห้อง
โอ้ไปไม่เป็นเลยเปิดห้องทางเดียว
ไปเปิดห้องนะคะ
กลับไปเปิดที่หอเหรอ มันต้องพูดยังไงเนี่ยมันจะถูก
เปิดที่บ้าน
เอาเปิดที่บ้านเอาโอเค
แต่เราไปเปิดศาลานะพี่
เออ
ผมโทษทีผมผิดเอง
คือกลัวมันละลายแต่จะรีบไปกินทันทีเลย แต่มันเป็น signature นะมองมาเห็นเลยแดงเต็ม
ไม่ให้นะ ขอบคุณมากที่พาเพื่อนเข้ามา
เดี๋ยวให้ดูร้านด้วยดีกว่า มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนถ้าเกิดสมมติเราเอ่อเห็นที่ไหนมันจะเป็นคล้ายๆแฟรนไชส์หรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจนะทุกคนมันจะแบบเอ่อถังแดงแบบนี้เลยแล้วเป็นกะทิเป็นมะพร้าวอ่ะอร่อยมากๆมากๆจริงๆมาก
เนี่ยขายดี
ขายไอติม
<laughs> เอาขายไอติมก็ขายไอติมจ้ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะข้าวแก้วลี ไปแล้วรีบไปแล้วก็แต่ว่ารถดูรถเรา <coughs> เยี่ยมยอดแล้วก็จะไปหาที่นั่งก่อน
Two thousand years later.
บ่ายสามตรง
อืมใช่เราออกจากบ้านตอนบ่ายสามนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เวลา
จะสี่โมงละ
<laughs> จะกี่โมงแล้วยังไม่ทำเป็นไฟล์เลยยังไม่ได้เป็นไฟล์เลยนะคะทุกคน <laughs>
ก็รอต่อไป
เป้าหมายเราอยู่ตรงไหน
อือฮึ
แล้วอามียี่สิบบาทไหม
มี
เอามายืมหน่อย
เท่าไหร่นะพี่
มันเจ็ดสิบเก้าบาท ค่ะขอบคุณค่ะพี่ พี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
Two thousand years later.
เนี่ย พาเด็กมาเดินบิ๊กซี
มามาซื้อมาซื้อมาซื้อเฟรนช์ฟรายเราถึงที่แล้ว ก็คือมาบ่อยจนรู้สถานที่แล้วนะ
นี่ไง
หายไปไหนอะที่เรากินเป็นประจำอะอยู่ไหน
หมดหรือเปล่านี่ปกติอยู่ล็อกไงเนี่ย
ใช่หมดแล้วนี่
สิไปต่อหรือพอสำนีครับ
อยู่อยู่โลตัสก็น่าจะมีนะเพราะว่าเราจะออกมันไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ ไปดูมาแล้วเพราะว่าเขาไม่ลงยี่ห้อนั้น
เราจะเอาไงดีไซส์ใหญ่นี่เหรอ
<laughs> ตายนะ
หมดนะ
<laughs> ตายเลยนะ
ไม่ได้นะ
นี่กะไม่ถูกเลยต้องใส่กี่อัน
<laughs> เอาไงดีเนี่ยให้คิดหน่อย โอ้ยมันเท่าไหร่วะขนาดตัวนี้นี่ สามกิโลเลยนะเรากินได้หลายวันเลยนะ
กินให้หลายวันเลย แต่เป็นอันเล็กไงแป๊บๆก็หมด
ไม่เท่าเท่าอันที่เรากินปกติเลยนะ
<laughs> เออวะเท่าๆเลย
เนี่ย
สามกิโล
อันที่เรากินปกติมันถุงละเท่าไหร่ถุงละโล
ถึงโลอยู่นะ
อ่ะถ้างั้นเราก็เอาอันนี้ ไปไปจ่ายตังค์แค่นี้เลย
เด็กได้ เด็กได้ของละ
ใหญ่มาก
เด็กได้ของแล้วก็ต้องไป
Two thousand years later.
สรุปตอนนี้เรากลับมาบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปเล่นบาสแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ทำเราเอาเฟรนช์ฟรายมาเก็บนะคะทุกคน เพราะว่ามันสี่โมงครึ่งแล้ว ถึงเวลาเล่นบาสของเราแล้ว นี่ใช่กลางเล่นสี่แยกเหรอ
โอ
ก็บ้อกว่าเล่นนี่แล้วก็จบ โอ้โหอะไรสี่แยก
อาการโคตรหนัก
สี่แยกสองรอบแล้วสี่แยกสองรอบแล้ว มันเออมันเออ
เนี่ย เนี่ยเราเราเนี่ยหูอื้อมะเนี่ย
มันเออ ไป ไปเลยไปไปไป
ทีใจ
สนามบาสของเราแล้ว
รองเท้าอ่ะ
อย่าอย่าบอกนะว่าจะไม่เล่น
ทำไมมึงไม่ตัดกับพ่อมึงวะ
อืมสนามบาสแล้วนะ
เฮ้ยคอร์ด เฮ้ย รู้สึกแสบหัวได้รู้สึกไง
Wow.
Two thousand years later.
เรามาหาซื้อของกินกันนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะต้องอาจจะไม่ได้อยู่ได้นาน เพราะว่าเพลงมันดังเนาะ
มาได้เลยไหม
ดูแต่ละคน
มาได้ไหมรอบนี้เข้างาน
เดิมอะไร นี่ ชายเล็กชายกลางชายใหญ่ของเรามาคบกันแล้วนะคะ กินตอนนี้ไหม จะกินวันนี้ไหม
กินอะไร
กินอะไร
ก็ไก่ไงอยากกินไก่อบโอ่งไม่ใช่เหรอ
ใครจะทำ
เอ้า
ซื้อ
เอ้านึกว่ามันมีให้ขายเอ้ยมีขาย
เออ
ถ้ามีขายเท่าไหร่เหรอ
อยู่ดังนะ ร้อยสิบ
ไป
ตัวหนึ่ง
เราไปกินเราไปกินไก่อบโอ่งกันครับ
อยู่ไหน
อยู่แสอยู่นู่นที่เดินผ่านอ่ะ
อยู่ไหน ทำไมเราไม่ทำกินเอง ตอน
ไปซื้อตัว
ผมผมที่คุยกับเพื่อนครับแต่ผมที่คุยกับน้อง
จะไปซื้อไหมล่ะ
อืม
ซื้อเป็นตัวอยู่บิ๊กซีอ่ะ
เออน้อง
แล้วมาทำอะไร
นั่นดิ
ดูดิ
เอามาทำอะไร
เอาทำเป็นเหรอ
ไม่เป็น ว่าจับต้ม มันนานนะ
มาให้
ว่าไงครับสัทรัตน์
เย่
เยี่ยม
อร่อยซื้อกินทุกวัน
ซื้อ
ร้านนี้
ซื้อกินทุกวันเลยเหรอ
ซื้อไก่
กินข้าวกัน
ตามที่แกพูด
ซื้อกินทุกวัน
เฮ้ยซื้อกินทุกวันเลยเหรอ
ใครพูด เออว่ะกูนี่วะ
ก็ซื้อกินทุกวันนะเออ
เออทำไมพูดไม่มี ไม่มีปีไม่มีคุยแบบนี้นะ
โอ้โหแม่งคนรวยอ่ะคนรวย
เนี่ย
ไม่ไม่มีคนเอาไงแม่งก็ต้องซื้อกินทุกวัน
โอ้ยไม่มีคนเอาอะนะ
เอ้ยไอ้หนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอฟ ซี กูเยอะ
Two thousand years later.
ลีอีและของหวาน
สวัสดีครับ
เอามากิน
จะมาสาธิตการจุดไฟฉบับผมนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
สวัสดีครับจะมาสอนวิธีดังไฟแบบบูมนะครับ อันดับแรกเจลแอลกอฮอล์สองไฟแช็ก นี่ติดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาอ่ะ
เช็ดขี้แหมม
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นมิน
เป็นเมนปะ
เอา เป็นมินกินของหวานพี่ดึก
ผมไม่กลิ่น
กินอะไร
กลิ่นไม่ไม่ใหม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใหม่บอ
ไม่สุก ไม่สุกไม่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 สุก
จริงพี่ ไม่สุก
มันมีเธอหรือเปล่า
อะไรมันสุริยา
ฮะ
ไม่เล่นกับมันเลย
ตอบกลับนั้นหน่อยน้อง
ไม่มีเธอหรือเปล่า
เฮ้ย
ครับ
เอ้าแม่งมุม
อะไร
บูมบอกพี่จะค่อยพูดอะผมไม่ก็น้อยใจอยู่แบบพี่ไม่ได้กับผมประมาณเนี้ย
โบกไม่โบกไม่
บอกกูด้วยไอ้เหี้ย
กินมะเขือเทศ
เฮ้ยของไผ่นี่
ค่อยเองนี่มันหัก
มันหักมาท่าน
มันไม่หัก
เนี่ยของใครเนี่ย
มันหัก ของของข่อย
ฮัก ฮักที่เป็นยักษ์หรือเปล่า
ครับ